เอากลับหายพี่น้อง เอาเร็วเอาเร็ว กลับหายนี่บอกหอยอยู่นี่นี่ มีตัวบ่เด้อ โอ้ แต่หนึ่งครับพี่น้อง ครับครับสวัสดีกันยามแลงนะพี่น้อง บ่แลงเลยบ่ายสี่ บ่ายสี่โมงครับ อเมริกา มา ล่าหนูในป่าอ้อย ป่าอ้อยป่ามันนะครับมันเป็นป่าอ้อยเก่าของพี่น้อง ไม้นี่ผมมาใส่สามเที่ยวแล้วครับ ผมบ่ได้อัดลงคลิปว่าหยังมันบ่ได้ยักโตครับพี่น้องนะ บ่ได้เลยครับเหยื่อข้าวโพดก็บ่กิน เหยื่อ ข้าวอ้อย กับห้ำก็บ่กินพี่น้อง นะขี้ไต้ก็บ่กินมันนี่ก็เลยนี่ ไปงมบักหอยมาพี่น้อง นะ ไปงมบักหอยมา ใส่นาทีใส่ได้อยู่มาสักสิบหลังนะครับนะ ไม้ปลาอ้อยนี่ผมใส่ยากดีครับผมบ่เคยหมายกับปลาอ้อยเลยนะครับเพราะ เนี่ยทางมันบอกจักเป็นไปทางใดครับ นะมีห้อยกัดใส่หมองห้อยกัดก็บ่ได้พี่น้องนะหากผู้ใดสิแนะนำผมก็บอกได้เด้อครับนะว่าปลาอ้อยนั้นเป็นไหนมันใส่ยากเลยนะครับ อ่ะ ฮะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เบิ่งห้อยหนูครับห้อยหนูมันกัดมันมีห้อยหนูอยู่ผมก็เลยมาสั่มรอบนี้รอบที่สี่เลยครับ นะอ่ะเบิ่งพี่น้อง ร่องรอยมันก็เริ่มน้อยแล้วครับเพราะว่า คนหาหลายเนาะนี่พี่น้อง เบิ่ง นี่ห้อย ห้อยมันกินครับ อืม มีขี้น้ำ นี่ครับพี่น้องนี่ห้อยใหม่เมื่อเช้าผมมาเบิ่งล่ะเทื่อนึง นะ ตอนแรกผมก็เลยไปหาบักหอยมา นี่ นะครับมองนึงล่ะพี่น้อง ที่เห็นชัดเจนเลย นี่ครับเบิ่งหู้ครับ มองมองขุดหากิน นะ มองนี้ผมก็เคยวางกับไว้อะบ่ได้ครับพี่น้องบ่เข้าเลย นี่อีกมองนึงพี่น้อง พูนทางเที่ยวมัน ไปหุ่นพี่น้อง เห็นบ่ อ้าวมันบ่ได้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปเอาบักหอยมานะ ฮะเดี๋ยวจัดการก่อนพี่น้องวางกลับก่อน นะครับ อ่ะพิจารณาไปนะ ครับผมกราบสวัสดียามเช้าพี่น้องเลยนะ เมื่อวานเดี๋ยวใส่กับเล็กไว้กับดังหนูไว้นะครับในป่าอ้อยนี่ ป่าอ้อย ป่าอ้อยเก่าเขาแล้วนะครับ นะพี่น้อง ผมใส่สามรอบไปแล้ว <laughs> มานี่พี่น้องว่าไหนโตเลย <laughs> โอ้ยอมยอมยอมครับ นะอย่างที่ผมบอกไปแล้วต้นๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับว่าสิหมาลงมานี่ อ่ะ อ่ะ มันมาเลยปูนะ <laughs> มองมันสำปะหลังเลยครับโอ้ยมันยังมีหอย ฮะ กับปุ่น โอ้เอาอีกแล้วครับบ่หมาเลยพี่น้อง <laughs> เพิ่งเด้อ มัน อันนี้ บ่เข้าครับพี่น้อง บ่เข้า อันนี้ก็บ่เข้าโอ้ยผมยอมมันเลย ผมใส่หอยไปสามอันหายไปอันหนึ่ง เอ๊ะ ใส่ไปนี้อันหนึ่งใส่ไปนี้แล้วก็ทิ้งไว้อยู่สองอันหอยหน่อย หอยหายไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง เรียบบ่เข้า <laughs> โอ้ยอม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  นี่ อันนี้ก็บ่เข้าครับ มึง ตัวบุญอุ้ยกัดมันสะเลยพี่น้อง เบิ่งนะ โอ้โห เรื่องครับ โอ้ยอมมันยอมมัน มึงห้อย เป็นห้อย บวกเข่ากับพี่น้อง ใส่บ่วงไว้หนึ่งอะ บวติ้งเลยครับบ่วง โอ้ย คุณ ผมใส่บ่วงลักทางไว้นะคุณอันหนึ่ง บ่อครับเงียบกริบเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยอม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  รอบที่สี่เลยครับพวกนี้เอามาอะไรนี่ เอาเรื่องมือกัน โอ้สามหลังเลยพี่น้อง <laughs> ผมยอมมันเลยมองนี้เดี๋ยว ผู้ใดมีเหยื่อสูตรเด็ดก็บอกผมไปเลย อ่ะหลังต่อไปพี่น้อง เอากลับหายพี่น้อง เอาเร็วเอาเร็ว กลับหายนี่บอกหอยอยู่นี่นี่ เฮ้ย กลับหายครับ ให้เสือก โอ้พุ่นครับพุ่น คือเลยครับพี่น้อง มาแล้วก็แต้มหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวออกกัน มาแล้วแต้มหนึ่งครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง โอ้ย งานพี่น้อง เอายากเนาะมองนี้นี่เออ เออบักแง่พี่น้องอืม โอ้แน่นๆเลยพี่น้อง อืม มันมาเด้อปูนะมาแล้วครับแต้มแรกครับ
ไปต่อไปก็เป็นหอยเก่าๆพี่น้อง หอยเก่าๆ จึงมีตัวบ่เด้อ โอ้ แต่หนึ่งครับพี่น้อง หนูทองขาว โอ้ย ตัวหน่อย อ่ะผมหอยเบิ่งทองขาวหน่อยครับ อืม หมดขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง ทองขาวหน่อย อ่ะ ครับ นิดหน่อยครับ นี่เป็นไง ไป ไม้ต่อไปพี่น้อง ในปลาหญ้าค่าอีกสองหลังพี่น้อง ห้อยเก่าดอก แต่มันสะไปหมดเลย ครับมันกัดหญ้าขาดมาเลยครับ หลังแรก หึหึโอ้เบาครับเบาวิวเลยพี่น้อง บอกไก่เลยครับ เนี่ยบอกหอย นะ เอา บ่น่าสิผ่านหนูบ่ผ่านก็บ่กินหรอกครับ เนาะ นี่สะเมื่อไรพี่น้องอีกหลังนึงนะคุณ หลังนี้ใส่ละ นี่เนาะ อ้าวคุณที่ทำ โอ้ ปลาหยาค่าลงเลยครับพี่น้องโอ้นี่นี่นี่ บ่มาครับ บ่ผ่านทางนี้เลย ไปละเสือกอีกใส่ละ นะครับพี่น้องก็ย่างไปเลยแหละคุณ มองนี้ มองนี้แก้มือบ่ได้ครับ คุณ ไปไหนทั้งคุณ น่าจะเป็นแป้วมันครับออกทั้งคุณนะครับ มองนี้มองนี้ได้หนูทองขาวตัวหนึ่งนะครับ นะอ่ะก็พอได้กินครับพี่น้อง นะ แปดหลัง สองแต้ม นะ <laughs> ครับ ใหญ่หนึ่งหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> แต่น่าจะได้กินตัวเดียวเลยครับนะหนูทองขาวก็ว่าเลยครับมันหน่อยนะพี่น้องนะ อ่ะโอเคนะครับยังว่าแล้วครับหาอยู่หากินได้หนูช่วงนี้ก็อย่างนี้เนาะพี่น้องนะครับนะ พอจะย่างหาไม้ได้นะครับแต่ละหมองนะคลิปนี้มันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะผู้ใดมีคำแนะนำในการดักหนูก็ พูดคุยกันมาครับนะครับเพราะหนูแต่ละพื้นที่บ่คือกันหรอกพี่น้อง นะอีสานกลางเหนือบ่คือกันนะ โอเคครับคลิปนี้มันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอ่าสวัสดีครับผม แต้มเดียวครับพี่น้อง <laughs> อ่ะมันมันครับปู